สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดีกับเลขเด่นนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 15 ทางช่องดวงดีกับเลขเด่นก็เอาแนวทางมาให้เบิ่งค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของทุกอาจารย์ทุกสำนักเด้อค่ะ มาคอยติดตามกันเบิ่งค่ะ ว่าแต่ละสำนักสิได้ตัวใดมาโค้งสุดท้าย มีตัวใดเปลี่ยนแปลงแด่บ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิมาสรุปรวมกันเลยเด้อค่ะ เพราะว่าทุกอาจารย์นั่นก็ได้โค้งสุดท้ายมาแล้ว คลิปไผคลิปมันแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สิเอามารวมกันว่า แต่ละอาจารย์มีตัวใดชนกันแน่ มีตัวใดตรงกันแน่เนาะค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิมาสรุปเลขบนกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นสูตรเลขของพ่อยอดเด้อค่ะ เป็นเลขสูตรครัวโบราณ พ่อยอดก็ได้ส่งแนวทางสูตรงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 มาให้เบิ่ง ทางช่องก็สิเอาสูตรของพ่อยอดเป็นหลักเด้อค่ะ เพราะว่าเลขสูตรครัวโบราณนี่ได้เป็นการยืนยันแล้วว่าพ่อยอดนี่เฮ็ดมา 30 ปี ปีหนึ่งสิผิดสองงวดเนาะค่ะเนาะ พ่อยอดยืนยันมาแล้วค่ะ กะทางช่องก็เลยสิเอาเลขของพ่อยอด หรือว่าเลขสูตรครัวโบราณนี่เป็นหลักในการประกอบเบิ่งว่าเลขบนมีตัวใดแน่เนาะค่ะ เพราะว่าเลขสูตรครัวโบราณนี่เป็นเลขบนอย่างเดียวเนาะค่ะ อยู่ในนี่แน่นอน ถ้าบ่มีในนี่บ่มีสิทธิ์ถืกเลขนะคะเด้อ พ่อยอดรับประกันมาจังซี่ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งคลิปแรก ก็บ่เป็นของผู้อื่นผู้ไกลค่ะ ก็เป็นของพ่อยอดก่อนเนาะค่ะ พ่อยอดก็จะส่งแนวทางบนล่างมานะคะ อันนี้กับอันนี้คนละสูตรกันนะคะ สองอันนี้ อันนี้คือเลขสูตรครัวโบราณ อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณบนล่างของพ่อยอด คนละสูตรกันเนาะค่ะ แต่ว่าทางช่องสิเอาตัวนี้เป็นหลักนะคะ ยืนไว้ก่อนเป็นหลักว่าเลขบนตัวนี้เนาะค่ะเนาะ สองตัวบนของเฮา นี่คือชุดเต็มของพ่อยอดค่ะ วิ่ง 1 กับ 4 เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของพ่อยอดเน้นมาให้ตัวนี้เด้อค่ะ วิ่ง 1 กับ 4 เน้นที่ 4 ตัวกัน 04 ตัวเด่น 94 เนาะค่ะเนาะ สามตัวเพิ่นก็ให้มาค่ะ หางเดียวคือ 694 พ่อยอดบอกว่าหลักร้อยนั่นบ่แน่นอน มั่นใจแฮงคือ 6 เนาะค่ะ หลักร้อยพ่อยอดให้มาอยู่เด้อค่ะ แอดมินแฮงบ่เขียนลงซื่อๆ เพราะว่าพ่อยอดบอกว่าตัวเดียวหนึ่งก็เขียนไปสี่โลด ก็เลยเขียนเป็น 694 มักก็เอาไปจัดเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง 94 ของพ่อยอดก็มีอยู่ในนี่อยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะ 94 เนาะ เฮาสิเอาสูตรเลขครัวโบราณนี่เป็นหลักเนาะค่ะ อันนี้คือบนอย่างเดียวเด้อค่ะ บาดนี้เฮาก็มาเบิ่งของป้านาเด้อค่ะ เป็นป้านา ป้านาก็เป็น FC เนาะค่ะเนาะ เป็นนักคำนวณตัวเลขคือกันค่ะ ได้ส่งแนวทางมาให้ทางช่องเนาะค่ะ ป้านาได้ปล่อยมาแล้วก็คือ 29 92 แล้วก็ 89 สามตัวนี้มาตั้งแต่คลิปแรกเนาะค่ะ คลิปที่สองก็มาตัวนี้บ่มีตัวใดเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ มา 9 เนาะค่ะ วิ่ง 9 ตัวเดียวไม่ต้องกลับ หลักร้อยเน้นที่ 4 เด้อค่ะ ป้านาเน้นให้หลักร้อยที่ 4 เพิ่นให้ 2 กับ 4 มาเนาะ อันนี้ก็ผู้ใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะ หลักร้อยเนาะ ส่วนหลักร้อยป้านาให้ 4 เน้น 4 ก็คือตัวเด่นเพิ่นจับมาเลยค่ะ 498 98 498 แล้วก็ตัวกัน 92 29 บนล่าง บ่ต้องกลับเด้อค่ะ ของป้านาเป็นเลขบ่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บ่ต้องกลับ มาเบิ่งเลข 98 ของพ่อยอดเฮามีบ่บน นี่เนาะค่ะ บน 92 29 เฮาก็มีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของป้านาค่ะ บาดนี้ก็มาเบิ่งพ่อแขกเนาะค่ะ พ่อแขก พ่อแขกค่ะ ขอขอบพระคุณทุกอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ ที่ได้นำแนวทางมาให้ทางช่องแบ่งปัน FC เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นของพ่อแขก ชุดเต็มของพ่อแขกค่ะ ไปกลับเด้อค่ะ หกหาง วิ่ง 1 กับ 3 นะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะ เน้นนะคะ เน้นที่ 3 เนาะค่ะเนาะ พ่อแขกเน้นที่ 3 แล้วสิขีดเส้นแดงใหญ่ๆ ให้อีกเทื่อหนึ่ง เน้นที่ 3 เด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะ สามโตเน้นมาเลยเด้อค่ะ สามโตนี่กับ นี่เนาะค่ะ 953 โตเดียวเด่นๆ เลยค่ะ 53 ของพ่อยอดมีบ่ นี่เนาะค่ะ 53 ของพ่อยอดค่ะ 53 บนอย่างเดียวของพ่อแขกเนาะค่ะ เป็นแนวทางบนล่าง วิ่ง 1 กับ 3 แต่ว่าเน้นที่ 3 ไปกลับเด้อค่ะ ของพ่อแขก ไปกลับ 35 ก็มีเนาะค่ะเนาะ ของพ่อยอด ของพ่อแขกค่ะ 35 53 ของพ่อแขกกับพ่อยอดก็มีคือกันเนาะค่ะ อันนี้ 53 ของพ่อยอด 35 ของพ่อยอด ของพ่อแขกก็ได้มาตัวเดียวเดียวๆ ก็ 953 ไปกลับ เป็นแนวทางไปกลับบนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้มาก็กลับเลยค่ะ ไปกลับเลยเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งค่ะ ผู้ใดมัก คนไหนหางเดียวค่ะ บน 953 หางเดียวเท่านั้น บาดนี้ก็เป็นของแม่มิ้นเด้อค่ะ บาดนี้ บนล่างไม่ต้องกลับนะคะ ของแม่มิ้นเคยปล่อยไปแล้วเนาะค่ะ วิดีโอที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ แม่มิ้น บนล่างไม่ต้องกลับ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง แม่มิ้นก็เด่นให้แล้วเด้อค่ะ เลขวิ่งของแม่มิ้นเด่นที่ 3 เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนหลักร้อยแม่มิ้นก็ให้มาคือกันจ้า หลักร้อยแม่มิ้นก็ให้มาคือกันเด้อค่ะ ให้มา 2 เด่นที่ 2 เนาะค่ะ แม่มิ้นให้ 6 กับ 2 มา สามตัวหางเดียวเน้นๆ เลยเด้อค่ะ 293 เด่นเพิ่น 293 เฮามาเบิ่งของพ่อยอดค่ะ โตประกอบกับนี่เนาะค่ะ 93 แนวทางของแม่มิ้นบ่ต้องกลับนะคะ 693 หางเดียวคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งค่ะ สามตัวบนค่ะ มักอาจารย์ท่านใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ บาดนี้ก็สิเป็นของแม่สมเด้อค่ะ แม่สม แม่สมวิ่ง 0 กับ 2 เนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องกลับนะคะ ของแม่สม นี่เบอร์โทรติดต่อเนาะค่ะ วิ่ง 0 กับ 2 บ่ต้องกลับ ชุดเต็มของแม่สม เน้นที่ 62 เน้นที่ 62 เลขวิ่งแม่สมเน้นที่ 62 กับ 03 เนาะค่ะ ตัวเน้นของแม่สมเป็นบนล่างเนาะค่ะ บ่ต้องกลับ ส่วนบนหางเดียวคือกันเนาะค่ะ แม่สมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ วิ่ง 0 กับ 2 บนให้ 03 กับ 62 เน้นที่ 062 เบิ่งเลข 62 พ่อยอดเฮาก็มีคือกันเนาะค่ะ 03 ก็มีคือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นเลขบนแม่สมเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งสามตัวหางเดียวค่ะ 062 เนาะค่ะ แนวทางของแม่สมไม่ต้องกลับนะคะ นั่นนะคะ อันคลิปนี้เป็นเลขบนโค้งสุดท้ายบนอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บาดนี้เฮาก็มาเบิ่งของอาเปาเด้อจ้า อาเปา อาเปาก็ได้ปล่อยแนวทางบนล่างมาไม่ต้องกลับคือกันเด้อค่ะ อันนี้อาเปาใส่แนวทางบนล่างมาบ่ต้องกลับค่ะ วิ่ง 7 กับ 9 นะคะ อาเปาวิ่งที่ 7 กับ 9 เน้นให้ 9 เด้อค่ะ อาเปาเน้นที่ 9 บนนะคะ เน้นที่ 9 แต่ว่าแนวทางของอาเปาเป็นบนล่าง เต็มของเพิ่นนะคะ อันนี้ชุดเต็มของอาเปา เปาก็ปล่อยหลักร้อยมานำคือกันเนาะค่ะ อาเปาก็ให้หลักร้อยมาที่ 2 เนาะค่ะเนาะ เน้นที่ 2 ค่ะ หลักร้อยเน้นที่ 2 หลักร้อยของอาเปาเน้นที่ 2 ให้ 0 กับ 2 หลักร้อย ก็มี 092 292 เป็นเลขหามเนาะค่ะ 92 ของพ่อยอดก็มีเนาะค่ะเนาะ 92 ของพ่อยอด เลขของอาเปา 092 กับ 292 เป็นเลขหามเนาะค่ะเนาะ 92 ของอาเปาไม่ต้องกลับนะคะ เลขของอาเปาบ่ต้องกลับ ตกกัน 75 เนาะค่ะเนาะ บนอย่างเดียวค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่าน หรือว่าเซียนทุกท่านเนาะค่ะ ที่ได้ส่งแนวทางมาให้ทางช่องแบ่งปัน FC เนาะค่ะเนาะ อันนี้ล่ะค่ะ คือเป็นแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักของช่องดวงดีกับเลขเด่น เป็นโค้งสุดท้ายของทุกอาจารย์เนาะค่ะเนาะ สรุปทุกอาจารย์ทุกท่านที่เอามาให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาก็เว้ากันมาหลายแล้วเนาะค่ะ คลิปหน้าเฮาก็จั่งพ้อกันใหม่ ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ โชคดีมีชัยจงเป็นของทุกคนนะคะ รวยๆ เฮงๆ ทุกคนค่ะ